ไม่เคยไม่รักแค่ไม่อาจจะพูดไป ไม่รู้จริงๆมีสิทธิ์บอกเธอได้ไหม เฝ้ารอสักครั้งถ้าเธอมองตาฉัน เธอคงเข้าใจ รู้บ้างหรือเปล่าว่ามันยากสักแค่ไหน ที่ฉันต้องทน เก็บความรักไว้ ยังรอฟังอยู่ใช่ไหม คำว่ารักเธอ
ยังรอฟังอยู่ใช่ไหมครับ
เธอจะรักฉันคนนี้รู้ไหม เธอจะรักฉันได้ไหมนะเธอ เธอฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอจะรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ เธอฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม
อืมเป็นผู้ดูแลเจ้าของฟาร์มก็ได้ครับ ผู้ดูแลเจ้าของฟาร์มที ใช่ เพื่อแบบเจ้าของฟาร์มทำงานหนักก็ต้องมีผู้ดูแล
ดูแลดูแลฟาร์มหรือว่าดูแลเจ้าของฟาร์ม
ก็
ดูแลทั้งคู่แหละ
อ่าทั้งคู่นั่นแหละ
ดูแลด้วยกัน
มีคนบริหารฟาร์มแล้วก็มีผู้ดูแลผู้บริหารฟาร์มอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะให้เราถามยังไงอะคะ นิดเดียวนิดเดียว นะคะ ค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ
เป็นไงบ้าง
คะ
งานวันนี้วันนี้
ครับรู้สึกรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยู่กับคนไทยมานานมากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบขึ้นชื่อมากๆรู้สึกดีใจมากๆที่เขาได้ เลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วก็จัดงานแบบยิ่งใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีช็อปเปิดใหม่ด้วยนะครับผมที่สยามด้วยรู้สึกดีใจมากแล้วก็แฟนๆให้การตอบรับแบบ เยอะมากอบอุ่นมากๆนะครับผมแล้วก็ช่วยกันเชียร์กันเยอะมากเลย
อืมเหมือนกันเลยครับ
The Face Shop นะคะเคยเคยใช้ไหมคะ
โอ้ยต้องเคยใช้อยู่แล้วฮะ
เคยใช้แน่นอนครับโดยเฉพาะตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ที่จริงเราจะบอกว่าครอบครัวผมใช้
ใช่
The Face Shop อยู่
อื
<laughs> พี่สาวสองคนใช้
ม
The Face Shop อยู่ครับผมแล้วก็ตัวที่เราถือเป็นตัวตัว ด็อกเตอร์ Melber นะครับผมเป็นตัว Vita Eleven เป็น tone tone up ครีมนะครับผมที่ช่วยที่ช่วยปรับปรับหน้าให้สว่างมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ลบจุดรอยแดงรอยดำรอยแดงรอยดำนะครับผมและที่สำคัญก็คือคนที่แบบแพ้ง่ายหรืออะไรเนี่ยมันจะมีไม่มีความระคายระเคืองใบหน้าเลยครับ
อืม สว่างขึ้นครับ อืม ใช่ครับ เรียกว่าไม่ ไม่มีสารก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อใบหน้าครับ
ใช่
อย่างนู้นนี่คุณมีปัญหาเรื่องเรื่องแพ้ไหมเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลผิวหน้าอะไรเงี้ย
ยัง จริง ๆ ไม่ ผมไม่ค่อยแพ้อะไรเท่าไรครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามรักษา ดูแลใบหน้าให้ดีที่สุดครับ
มันตอบโจทย์การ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 ทำงานของเราไหมสำหรับตัว
ครับ ก็ตอบโจทย์มาก ๆเลยครับ
แน่นอน
โดยเฉพาะตัว ด็อกเตอร์ Belmeur นะครับ ใช้ ใช้ทุกคืนเลยครับ
อย่างโปรโมชั่นเขาก็เลิศใช่ไหมครับ The Face Shop
ใช่ครับ
ในโปรโมชั่นเยอะมากครับผม
อืมโดยเฉพาะตอนนี้ช็อปที่ช็อปที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านเลยครับ
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะฝาก The Face Shop เลยค่ะ
ครับก็ขอฝาก
ครับผม
The Face Shop ไว้ด้วยนะครับ ก็ผมกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <chuckles> อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันเยอะ ๆ นะครับ
ครับผมก็ฝาก The Face Shop นะครับผมทุกสาขาเลยนะครับผมก็มีสาขาใหม่ที่เปิดมาตรงสยามนะครับผมเป็นเป็น standalone ที่แรกนะครับผมที่อื่นจะอยู่ในห้างหมดเลยแปดสิบกว่าสาขานี้ก็เป็นสาขาที่แปดสิบเอ็ดก็ฝากด้วยนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จาก
อืม
Natural นะครับผมเป็นแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็มีพวก Clean Beauty เยอะมากมายให้ลองใช้นะครับผม
อืม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่หนูบอกนะฮะฝาก ด็อกเตอร์ Melber ด้วยนะครับผมอยากให้ลองได้ใช้กัน
ขอบคุณครับ ฝาก
อาจจะสดร้อนๆเลยกับการเพิ่งขึ้น
เพิ่งเพิ่งจบมา
คอนเสิร์ตไป
ใช่สดๆร้อนๆเลยฮะ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับความ
อ่ะ
เป็นไงบ้างฮะอยากถามเหมือนกันอยากถามทุกคนเหมือนกันว่าเป็นไงบ้าง
รู้สึก ความรู้สึกของเราที่ที่ได้ที่ได้ทำโชว์ออกไปเป็นยังไงบ้าง
โอ้ จริงๆเราเราทุกคนเต็มที่อยู่แล้วครับเรารู้สึกสนุกมากจริงๆไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีคอนเสิร์ตนี้ด้วยแบบคนดูเยอะมากแล้วก็เป็นการลงตัวที่แบบดูมันดิครบสิบสามคนจริงๆอะครับผมไม่ได้แค่มีจอร์จมาด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเป็น full team ดูมันดิมากๆเลยใช่ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆที่จัดคอนเสิร์ตแล้วก็ลงทุนไปเยอะมาก
อืม
เยอะแบบเยอะมากๆจริงๆเราก็อยากทำให้แบบออกมาเต็มที่จริงๆหวังว่าทุกคนจะสนุก enjoy กับทุกโชว์ที่เราแบบนำเสนอกันเนาะ
อืม ครับ รู้สึกแบบ จริง ๆ รู้สึกอบอุ่นด้วยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ ช่วงนี้เราดูมันดิก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบ สิบสาม คน แล้วก็มีพี่จอร์จด้วย ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้บ่อย ๆ ครับ แล้วแบบมาทำงานมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันใหญ่ ๆ แบบครั้งแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกแบบ <chuckles> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆ เลย
ใช่
อืม
ผลที่มันออกมามันตรงกับความตั้งใจแรกเริ่มของเราไหมอะคะ
โอ้ ดี รู้สึกว่าดีเกิน
จริงๆ feedback ดีเกิน
ดีเกินไปกว่าที่เราคิดด้วยครับ
ดีเกินไป <laughs> ดีกว่าที่คิดจริงๆอ่ะที่ผมโชว์กันอยู่ข้างหน้าคือเรายังไม่ได้รู้นะครับว่าเอฟเฟกต์หรือว่า visual อะไรอย่างเงี้ยใน background อะไรเงี้ยยังไม่ได้รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแบบเต็มเพราะว่าเขาก็กักในกับโชว์เต็มพอมานั่งดูแฮชแท็ก
อืม
ดี เอ็ม ดี แลนด์คอนเสิร์ตก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะสวยจริงๆอะไรเงี้ยเออ
สวยมาก
เราอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบ มีผิดพลาดบ้างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่เรารู้สึกแบบภูมิใจตัวเองเหมือนกันภูมิใจในตัวทุกคนเหมือนกันครับผม
อืม
มีโอกาสได้ติดตามคอมเมนต์จากแฟนคลับไหมที่ได้ไปชมคอนเสิร์ต
คอมเมนต์จากแฟนคลับ
เป็นยังไง
อ๋อ คอมเมนต์จากแฟนคลับ
เออ
มีครับ <chuckles> เข้าไปส่องใน แฮชแท็ก ดี เอ็ม ดี Land Concert ครับ ก็เข้าไปดูอยู่ ก็ โอ้โฮ คืนนั้นก็คือเข้าไปดูแทบทั้งคืนเลยครับ
แล้วตื่นมาก็คือยังออกจากแฮชแท็กไม่ได้
ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
แต่แต่ส่วนใหญ่เป็นคำชมนะว่าทำโชว์ออกมาดีมากอะไรเงี้ยเขาไม่คาดคิดว่าจะทำโชว์ออกมาดีขนาดนี้
จริง ๆ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมาก ๆ ที่แบบเราก็ซ้อมกันมาค่อนข้างเป็นระยะเวลาพอสมควรเลยครับ
ใช่
แล้วแบบมันออกมาดีเกินกว่าที่เราคิดมาก ๆ แล้วก็ feedback ทุกคนดีมาก ๆ เหมือนกัน ก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่แบบ ที่มาดูทั้งหน้างานแล้วก็ทางไลฟ์นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเราได้กำลังใจจากที่เราซ้อมกันมาอย่างพอสมควรหนักหน่วงเหมือนกัน
ใช่ทุกคนแบบว่า support แบบ cheer up กันดีมาก
อืม
เออ
happy มากๆครับผมก็หวังว่าทุกคนก็
อืม
happy กับเรา
อืม
พูดอยากจัดอีกเหมือนกันนะ
อยากมีอ
จัดอีกแบบว่าคอนเสิร์ตเต็มตัวขอีงหนูไง
ก อยากมีเหมือนกัน <chuckles>
เบื้องหลังการทำโชว์อะไรแบบนี้ยากยากยากเย็นเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะออกมาได้โชว์ได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้
ก็ซ้อมครับ ซ้อม ซ้อมบ่อยมาก ๆ เลย โดยเฉพาะช่วงที่ ช่วงที่ใกล้ถึงวันแสดงครับ ก็ซ้อมทุกคืนเลย อืม อย่างบางคืนก็ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง อย่างเงี้ย
ปัญปัญหาของเรามันคือเรื่องอะไรเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องการ entertain หรือว่าไง
ผมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเต้นครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไร
เออ
แต่เรื่องร้องมีปัญหาไหม
ไม่เก่งอะไรเก่งจะตาย
ไม่
เออ
ไม่เก่ง
<laughs>
เท่จะตาย
ระหว่างสองคนใครเต้นเก่งกว่ากัน NuNew
เต้นเก่ง
ใครเต้นเก่งกว่ากันน่ะ
เต้น
ก็
ผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันนะ
เออ ไม่เก่งครับ
เป็นคนละแบบเออ
อืม
แต่แต่เฮียพารอดไหม
อะไรนะครับ
เฮียพารอดไหมกับการการโชว์ skill การเต้น
เฮียรอดครับ เฮียรอดผมก็น่าจะรอดเหมือนกัน
อ่า
ครับ
อ่าติดใจไหมคะกับงาน fan meeting แบบใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อุ๊ย ชอบเลยครับ
ผมชอบนะ
รู้สึกแบบอยากมีอีกหลาย
จริง
ๆ ครั้งเลย
จริงๆผมก็แอบสังเกตนะครับว่าเบื้องหลังการทำงาน production หรือว่าการ check sound หรือระบบเสียงทุกอย่างอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะมันก็เป็นคือคือมันเป็นทีมของคอนเสิร์ตจริงๆอะไม่ว่าเอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างที่เขาใช้อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพี่อันนี้มันเป็นยังไงอะอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกสนุกดีครับ
คุณถึงขั้นลงลงทุนศึกษาเบื้องหลังเลยเหรอ อ่ะคนคำถามต่อไปเลยร้อน
ครับ
เอ้ยที่ต่างประเทศจะมีบ้างไหมอ่ะ
ไปต่างประเทศหรือต่าง
แฟนมีตต่างประเทศจะมีบ้างไหม
มีครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะมีที่เกาหลีครับ อีกไม่นานเราก็จะไปเกาหลีแล้วครับ
เออ
เร็วๆนี้ก็ยี่สิบหกครับผมยี่สิบหกแล้วก็มีบัตรออนไลน์แบบสตรีมมิ่งอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
เตรียมความพร้อมอะไร
โอ้ทุกคนจะเป็นอะไรไหมอะ
คือแผนเราแผนเรามีกี่ประเทศที่จะต้องไปไปไปทัวร์ไปทัวร์ fan meet อะ
มีกี่ประเทศ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้มีเวียด เวียดนามด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีญี่ปุ่นด้วยครับ
แล้วฝนตกฝนตก
ครับผมตอนนี้ก็
สิ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมไปคือเรื่องอะไรอ่ะภาษาเรื่องเรื่องอะไรเอ่ยที่เราต้องเตรียมตัวไปในต่างประเทศอะค่ะ
ก็
ส่วนใหญ่น่าหลักๆน่าจะเป็นโชว์แหละครับผมก็อยากมีโชว์พิเศษที่ไม่ที่มีอะไรพิเศษของแต่ละประเทศไปครับผม
อืมครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็อยากจะศึกษาภาษาในประเทศที่เราจะไป
ใช่
อ่ะขอถามเรื่องรับงานหน่อยก็แล้วกันคือมันมีกระแสข่าวมาว่าคู่เราเนี่ยรับงานต้องเป็นแบบ top spender เท่านั้น เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
เพราะมันมีดราม่าออกมาตอนนั้นช่วงนั้นน่ะ
อืม
อืม ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเราก็มีการคุยกันนะคุยกันปรึกษากันอยู่แล้วครับแล้วก็จริงๆ จะเรียกว่ายังไงดีเราก็ไม่ได้อยากพลาดโอกาสในบางโอกาสนะครับแล้วก็จริงๆช่วงนี้เราก็ปรึกษากันว่าเราอาจจะ มีการอืม
อาจจะคุยกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะน้อยลงบ้างครับผมเพราะว่ามันก็มีหลายงานที่ติดต่อมาครับผม
อืม ใช่ครับแล้วก็จะเลือกเลือกรับ
ต้องเป็นงานแบบไหนที่เราจะเลือกรับอะคะ
อะไรนะครับ
ต้องเป็นงานประเภทไหนที่เราจะเลือกรับ
เขาต้อง ต่อไปจะต้องสกรีนงานมากขึ้นไหมพี่ถามอย่างนี้ดีกว่าว่าเออในการที่จะรับงานเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยจะลดลงไหมหรือว่าอะไรไหมอะไร
จริงๆจริงๆ เราจริงๆเราสองคนไว้ไว้ใจพี่ออฟอยู่แล้วครับผมก็ให้พี่ออฟจัดการเลยเราแบบ happy มากๆครับผมใช่
อืม
อย่างที่บอกอย่างที่หนูบอกว่าเราก็ไม่อยากไม่อยากปิดโอกาสตัวเองเหมือนกันเขาเชื่อใจไว้ใจเราแปลว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวเราสักอย่างครับผมใช่
เครียด ก็จริงๆเรารู้สึกว่า มีกระแสด้านบวกก็ต้องมีกระแสด้านลบนะครับ ก็ เราก็ได้อ่านคอมเมนต์มาบ้างอยู่นะครับแล้วก็จะนำคำติหรือว่าคำชมมาปรับปรุง
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวก็อย่างที่หนูบอกแหละเราก็จะ คำติคำชมเราก็จะมาปรับปรุงแบบปรับปรุงตัวแล้วก็พัฒนาต่อไปครับผมใช่
แต่บางคอมเมนต์เขาระบุว่าเหมือนกับว่าค่ายรับงานให้เรามากเกินไปจนเราสองคนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยไม่เหลือเวลาให้ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆจริงๆเรามีเวลาพักผ่อนนะเห็นเห็นเราทำงานทุกวันแต่เราก็แบบถามว่ามีเวลาพักผ่อนน้อยไหมมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ได้น้อยลงขนาดนั้นครับแต่เราก็แบ่ง manage พยายาม manage เวลาพักผ่อนให้เพียงพอครับผมใช่
อย่างนั้นวันดูแลตัวดูแลตัวเองยังไงอ่ะทั้งที่ให้พร้อมในการทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
กิน
กินครับ
คุณก็เรียกเป็นไงลูก
กินกิน
พูดดังขึ้น
ครับก็กินครับแล้วก็ให้กำลังใจกับให้กำลังใจกันตลอดเลยครับอย่างกับเฮียอย่างเงี้ยก็ ช่วงนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่ากอดกันทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่
มันมีปัญหาสุขภาพเข้ามาบ้างไหมคะ
ปัญหาสุขภาพ
มันยังครับยังไม่มีครับผมไม่ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเป็นห่วงเราสองคนเพราะว่าตอนนี้เราแบบยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพขนาดนั้นครับผม
อืม
happy ดีครับผม
เฮียชวนออกกำลังกายหรือยังNuNew เฮียชวนไปออกกำลังกายหรือยัง
เฮียออกกำลังกายไหมคะ
ออกกำลังกายหรือยัง
เออเฮียชวนไปเอาไหม
ตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้ออกเลยครับ
อ๋อ ออกกำลังกายอะครับ
เออออกกำลังกายเฮียมีมีโอกาสการซ้อมออกกำลังกายบ้างยังอ่ะ
ตอนนี้ ครับ
มีโอกาสชวนNuNew ไปออกกำลังกายบ้างไหม
จริงๆอยากออกกำลังกายมากฮะตอนนี้ก็แบบว่าทำงานทุกวันเลยถ้ามีเวลาก็อยากโอ้ยอยากทำหลายอย่างมากออกกำลังกาย activity ต่างๆอะไรเงี้ยเยอะมาก
อืม
แต่ยืนยันว่าตอนนี้คือยังไม่มีผลกระทบต่อต่อสุขภาพร่างกายเนาะเรื่องการทำงานหนักของเราทั้งคู่อะ
ยังไม่มีครับ
มันมี limit ในการทำงานไหมคะ
limit ในการทำงานหมายถึงร่างกายของเราอะฮะหรือว่า
เออว่าอาทิตย์นึง เออได้ครับ
เออ
จริงๆมนุษย์คนเราเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมันมี limit อยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้องแบบจัดสรรจัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็การดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีหรือว่าอะไรเพราะว่าเราก็คุยกับพี่ออฟตลอดแล้วคุยกันตลอดว่า
เวลา
ถ้าไม่ไหวเราจะคุยกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองอย่างที่บอกไปเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ครับผม
อืม อืม
เพราะ
หนึ่งเดือนมีวันหยุดไหมคะ
ในเดือนมีวันหยุดครับ
มีมี มีครับ
มีมีมี
หยุดกี่วันคะ
ได้อยู่กี่วัน
อืม
หยุดกี่วัน
หยุดกี่วันแล้วก็
วันสองสามสามวันสองวันสองวัน
สองวันสามวัน
ประมาณนั้น
พอไหมคะ
อะไรนะฮะ
พอไหมคะ
พอไหมพอครับผมพอ
อืม
ดูดูตอบไม่เต็มเสียงนะคะ
แต่แต่จริงๆแต่จริงๆถึงเราทำงานทุกวันเราก็มีเวลาพักผ่อนระหว่างวันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
เสร็จกันนะ
ครับครับ